วันนี้ก็อยู่กับช่องส่องสีแสหาสาระนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตในส่วนของแอป Hago นะครับ อันนี้เล่นเกมได้เพื่อนนะครับ อ่ะโอเคทีนี้มาดูในส่วนของรายละเอียดแอปนะครับ ก็มีการอัปเดตเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ แล้วก็มียอดดาวน์โหลดมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านครั้งนะ อ่ะมีการซื้อในแอปนี่สิบ บาทถึง เก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ อ่าเปิดให้เล่นเนี่ยตั้งแต่วันที่อ่าสิบเก้า กรกฎาคมนะครับ ปี หกหนึ่ง นะ ก็ สาม ปีแล้วนะครับ ในส่วนของแอปนี้ถามว่าถอนได้จริงไหมก็ถอนได้จริงนะครับถ้าถอนการติดตั้งเนี่ยถอนได้จริงๆนะครับ ในส่วนของการถอนเงินเนี่ยผมก็ยังไม่เห็นจะได้นะครับ เดี๋ยวเข้ามาในส่วนของตัวแอปเลยดีกว่า แอปที่ถอนเงินได้นะครับ แล้วก็คลิกเข้ามาในส่วนของเล่นนะครับเนี่ยตัวนี้ มันจะมีให้เลือกในส่วนของแอป ต้นไม้เงินนะครับ แล้วก็ฟาร์มไก่นะเดี๋ยวก็คลิกเข้าไปนะครับ ในส่วนของตัวนี้ อ่ะเงินสะสมอะไรต่างๆเนี่ยผมก็ เงินตัวนี้มันไม่สามารถถอนได้นะครับ อ่าบอกไว้ก่อนเลยมันถอนไม่ได้นะ คือคนละส่วนกันนะครับ เงินที่จะถอนได้ก็เข้ามาในส่วนของถอนเงินนะครับ ตรงนี้ คลิกเข้ามาปุ๊บ นี่เงินที่จะได้ก็คือตรงนี้นะครับรอรับแรกก็คือเงินที่ได้จากเชิญเพื่อนถามว่าอ่ะยังไงนะครับ ก็ได้จากตรงนี้นะ ถ้าเชิญเพื่อนเข้ามาเล่นเนี่ยโหลดเข้ามาปุ๊บเปิดแอป ก็ได้มาสี่บาทนะครับ แล้วก็ล็อกอินไป สองสาม วันก็ได้อีกสองบาทนะ ถ้าครบอ่าเจ็ดวันเนี่ยจะได้อีกสองบาทรวมเป็นแปดบาทนะครับ อืมแต่ถ้าถอนแล้วก็ไม่ได้เงินจริงๆหรอกอ่านำมาดูในส่วนของประวัติการถอนนะครับอ่ะมาดูมา ผมถอนไปเมื่อวันที่สิบสอง อ่าเอ้ยไม่ใช่สิบสี่ สิบสี่ธันวาปีหกสี่นะเอ้ยปีหกสามนะ อ่าปีหกสามนะครับถอนไปสามสิบบาท มันก็บอกว่าขึ้นส่งแล้วเงินไม่เห็นจะเข้าสักกระบาทนะครับ แล้วก็ผมถอนเมื่อวันที่ อ่าวันที่เจ็ดมกราอีกรอบหนึ่งนะครับสามสิบบาท ก็บอกว่าส่งแล้วแต่ว่าเงินไม่เคยเห็นเข้าสักบาทนะครับ เดี๋ยวผมกดถอนให้ดูอีกรอบหนึ่ง อ่ะก็ถอนตอนนี้ เราดูว่าเงินจะเข้าไหม นี่อันนี้มันก็ลดไปแล้วสามสิบบาท มาดูประวัติ อ่ะตัวนี้มันบอกว่ามันเงินจะเข้าเนี่ยเงื่อนไขนะครับ ก็สามสิบวันนะครับ มีในส่วนของการถอนเงินถ้าไม่ได้เนี่ยเราก็ติดต่อในส่วนของแอปนะครับ เฮ้ยจริงๆสามสิบ อ่าเนี่ยประมาณสามสิบวันนะ สามสิบวันนี่ก็ถือว่านานแล้วนะแล้วถ้าไม่ได้เนี่ยเราต้องติดต่อทางธนาคารเอ้ยต้องติดต่อทางแอป เพื่อให้เขาเอ่อส่งเงินมาเนี่ย ภายในสิบห้าวันโอ้โหโคตรจะเสียเวลาเลย เฉลี่ยเราได้วันละบาทแล้วเราไม่ต้องเสียเวลา เพราะถอนได้แค่สามสิบบาทแล้วมันต้องได้เฉพาะเงินเชิญเพื่อนนะครับ เออตัวนี้อ่าไม่แนะนำให้โหลดมานะครับบางคนเนี่ยก็เข้าใจเหมือนผมที่เล่นใหม่ๆนะว่าตัวนี้มันจะถอนตัวนี้ได้นะครับที่ไหนได้มันถอนไม่ได้นะบางคนเนี่ยสะสมเป็นหมื่นนะครับเนี่ยบางเนี่ยคนเนี่ยหกหมื่นนะ อ่า สี่หมื่น แต่ว่าถามว่าถอนได้ไหมไม่ได้นะครับ ถอนได้เฉพาะเงินเชิญเพื่อนอย่างเดียว นี่ก็ดูได้ตรงนี้นะครับ อ่ะ บางคนนี่ก็หวังว่าจะถอนได้ตรงนี้นะครับ แต่ว่าไม่ได้นะ อันนี้ต้องเชิญเพื่อนอย่างเดียวนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ไม่แนะนำให้โหลดนะครับ เราเสียเวลาเล่นเปล่าๆนะ อ่ะ ใน ในส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ